สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พายุหมุนเขตร้อน มาลากัส ลูกแรกของปี ก่อตัวขึ้นแล้ว กรมอุตุเตือนอากาศแปรปรวน เผยพายุหมุนเขตร้อน มาลากัส เมื่อวันที่ 9 เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ 9-15 เมษายน 2565 ดังนี้ ภาคเหนือตอนบน ฝนฟ้าคะนอง 10-20% อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่าง ฝนฟ้าคะนอง 10-20% อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ฝนฟ้าคะนอง 10-40% อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ฝนฟ้าคะนอง 10% อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคกลาง มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน ฝนฟ้าคะนอง 10% อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ฝนฟ้าคะนอง 20% อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 20-40% อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าวันนี้ 9 เมษายน พายุหมุนเขตร้อนทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกลูกแรกของปีนี้ 2022 ได้ก่อตัวขึ้นแล้วชื่อมาลากัส แปลว่าแข็งแรงมีอำนาจ ตั้งชื่อโดยประเทศฟิลิปปินส์จะทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นได้ แต่ไม่เคลื่อนที่หรือมีผลกระทบกับประเทศไทย เนื่องจากอยู่ห่างไกลมาก อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุเพื่อเตรียมรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ